ว่าที่นายกรัฐมนตรีในสังกัดเพื่อไทย
สมการทั้งทุกอย่างคิดรอบด้านแล้วจึงมาตกที่คนนี้เศรษฐาทวีสินอายุหกสิบปีแล้ววันนี้ครับ
พี่วีบอก ประวัติเศรษฐาหน่อยสิ
จบการศึกษาปริญญาโทด้านการเงินนะเนี่ยโอ้จากสหรัฐอเมริกาเริ่มทำงาน
เรมอง
ทำงานจริงๆตอนไอ้ทางฝ่ายพวกมีเดียเนี่ยหน่อยนะการตลาดนะ
การตลาด พี แอนด์ จีประเทศไทยครับ
พี เอ็นจีก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการแสนสิริ
อืม
ผลประกอบการที่ผ่านมาแสนสิริเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทกำไร สองพัน กว่าล้าน นี่
ก่อนหน้านี้เศรษฐาทวีสินกอบกู้แสนสิริในภาวะวิกฤต ร่วมกันกับ พี่ชายขึ้นมาฟื้นแสนสิริจากภาวะวิกฤตจนเป็น บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ในปัจจุบันร่วมกับอภิชาติจูตระกูลจุดอ่อนของเศรษฐาล่ะ
แน่นอนครับไม่มีไม่มีฐานคะแนนสสในมือเพราะไม่ได้คลุกอยู่กับเพื่อไทยตั้งแต่ต้น
คืออะไร อ่า
นะไม่มีประสบการณ์การบริหารประเทศด้านการเมืองอันนี้จริงทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งเศรษฐา พอๆเหมือนกันคือทุกคนยังเข้าเวทีครั้งแรก
ครับ อืม
ขาดฐานเสียงระดับล่างไหม แต่ว่าแนวนโยบายอ่ะแก้ปัญหาระดับล่าง
เออ ใช่
อ่า
ทุกคนกลับตั้งคำถามมาเรื่องราวเดียวกัน แล้วตกลงพรรคเพื่อไทยน่ะ ใครล่ะจะเป็นนายก
อืมและตอนนี้ดูเหมือนว่าวงการทางด้านการเมืองเนี่ยมองก็เรียกมองข้ามช็อต
ใช่
การเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเพื่อไทยมีโอกาสที่จะชนะในการเลือกตั้งสูงมากและก็มีโอกาสในการจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสูงมากเช่นกันเลยมีการถามข้ามช็อตไปสอง สองเรื่อง ใครจะเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็อุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม เออ
คุณทักษิณคุณพจมานเนี่ยจะส่งเข้าประกวดจริงเหรอ
ในจุดแข็งมีจุดอ่อนและเป็นจุดอ่อนที่อันอาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศนี้
ครับ
และเป็นปลักลมสำหรับคนไทยทุกคนครับ
จุดอ่อนที่สามไม่มีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศอันนี้แน่นอนครับ <laughs> เพิ่งเข้าการเมืองครั้งแรกก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีประสบการณ์
นี่ยังไม่ได้มีโอกาสโชว์
และก็เรื่องของอายุประสบการณ์กับอายุ
ครับต่อมา
ก็ต้องคิดถึงว่านั่งหัวโต๊ะครม.นะและคนอื่นเป็นยังไงล่ะ
อืม โอ้ยาก
สมมติลุงป้อมเข้าร่วมนะลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมด้วย
เออ
นายกคุณอุ๊งอิ๊งลุงป้อม
เออ
คุณสุวัฒน์สมมตินะคุณใครอีกฮะ
อ่า เอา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 นี่แล้วกันเอาเอาเอาเอ่อประชาธิปัตย์บ้าง
ก็คุณจุลินทร์นะเอาแล้วใครอีกเอา
เออ ดูไม่เจอเลยครับ
อาอาจารย์สมคิดนะ
เออ มันจะคุมกันยังไง
โอกาสจะตั้งรัฐบาลยาก ขั้วอนุรักษ์จะขัดขวาง
อืม
และอันนี้เพราะดูว่ามันเป็นอุ๊งอิ๊งแล้วก็กลัวความขัดแย้งเพราะ
ถูก
ชนะศึกแต่อาจจะแพ้สงครามก็คือว่าจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะเพื่อไทยชนะมาแล้วครั้งก่อนตั้งรัฐบาลได้ไหมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขามีบทเรียนแล้ว
เออ ไม่ได้
ใช้ครอบครัวเท่ากับครอบงำพรรค
เห็นไหม
ไม่ได้เป็นพรรคสถาบันจริงๆ
สลัดภาพครอบครัวชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยที่ครอบกันไปครอบกันมาไม่ได้
คนที่สอง
คนที่สองคนนี้เลยครับ นี่
นี่ครับ
คุณเศรษฐาทวีสินครับ
อื
คุณเศรษฐาเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ต้องบอกว่าได้รับการทาบทามจากพรรคเพื่อไทย คนในเพื่อไทยเองก็รับรู้
ครับ
คนในกลุ่มนักธุรกิจเองก็พอจะเข้าใจแต่ไม่มีใครยืนยันครับ
ตอนนี้พูดถึง ตอนนี้พูดถึงกันเยอะ
ตอนนี้ชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินคือเบอร์หนึ่งตัวจริงเสียงจริงครับมีการโยนชื่อเศรษฐาออกมาปฏิกิริยาของคนในสังคม ทั้งประชาชนนักธุรกิจและการเมือง ไม่มีเสียงประเภทอืม แต่มีเสียงแต่อ้าปากว่าจริงเหรอมาจริงเหรอแสดงว่าบริบทของเศรษฐาได้รับการตอบรับระดับหนึ่ง จากหมู่ประชาชนปฏิกิริยาหนึ่งที่สะท้อนออกมา แน่นอนครับหลายคนบอกว่าเอ้าแล้วที่ชูอุ๊งอิ๊งแพทองธารออกมาหน่อเนื้อเชื้อไขชินวัตรล่ะ พี่วีบอกว่าชนะศึก ชนะศึกแต่อาจจะแพ้ในสงครามก็ได้
ครับ ถ้ายังผลักดันให้อุ๊งอิ๊ง เป็นนายกรัฐมนตรี
นี่คือบริบทที่ว่าทำไมทำไมจึงต้องเป็นเศรษฐาทวีสินครับว่าที่นายกรัฐมนตรีในสังกัดเพื่อไทย
สมการทั้งทุกอย่างคิดรอบด้านแล้วจึงมาตกที่คนนี้เศรษฐาทวีสินอายุหกสิบปีแล้ววันนี้ครับ
พี่วีบอก ประวัติเศรษฐาหน่อยสิ
จบการศึกษาปริญญาโทด้านการเงินนะเนี่ยโอ้จากสหรัฐอเมริกาเริ่มทำงานทำงานจริงๆตอนไอ้ทางฝ่ายพวกมีเดียเนี่ยอะไรนะการตลาดนะ
เรมอง การตลาด พี แอนด์ จีประเทศไทยครับ
พี เอ็นจีก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการแสนสิริ
อืม
ผลประกอบการที่ผ่านมาแสนสิริเท่าไหร่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทกำไร สองพัน กว่าล้าน นี่
ก่อนหน้านี้เศรษฐาทวีสินกอบกู้แสนสิริในภาวะวิกฤต ร่วมกันกับ พี่ชายขึ้นมาฟื้นแสนสิริจากภาวะวิกฤตจนเป็น บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ในปัจจุบันร่วมกับอภิชาติจูตระกูล
ที่สำคัญคือข้อคิดของคุณเศรษฐาเนี่ยก็คือว่าความฝัน และแรงบันดาลใจจะเป็นสิ่งสำคัญในการผลักดันในกำหนดอนาคตของคนรุ่นใหม่
เขาแม้อายุหกสิบแต่วิธีคิดวิธีการจัดการและการทำธุรกิจมองอนาคตข้างหน้าเป็นคนสมัยใหม่ครับ
นี่คืออาณาจักรของนี่คืออาณาจักร
ไม่งั้นนะ นี่
ทั้งหมด
นราสิริอสังหาริมทรัพย์นะบูกัน เศรษฐาสิริเศรษฐสิริ
เออ
นะบูรสิริ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เดมี่โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ดูตามนี้แล้วกันพี่โอเออ
และยังไป X นนเป็น plus X Spring
นี่ X Spring X Plus
อ่า
The Standard ที่เป็นอสังหาเป็นโรงแรมนะ
อ่า นี่ มีแชร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า นี่ทั้งหมดคือธุรกิจของเขาที่เขาทำจุดแข็งของเศรษฐาอยู่ที่ไหนทำไมจึงเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีเพื่อไทย
แน่นอนครับมีประสบการณ์การบริหารเมื่อกี้บอกให้เห็นแล้ว
อืม
วางกลยุทธ์แผนงานและบริหารคนไอ้นี้ชัดเจนมาก
อ่า
นักบริหารมืออาชีพผลงานเป็นที่ประจักษ์และมีความเด็ดขาด จนบางครั้งก็ถูกมองว่าเออจะจะฟังคนอื่นไหม
อ่า
เขาบอกเขาบอกมาเลยบอกว่าเขาพร้อมจะรับฟังคนอื่นนะ
เออ
เด็ดขาดแต่พร้อมรับฟังแต่ต้องตัดสินใจ
ครับ
ไม่ใช่ฟังและไม่ตัดสินใจไอ้นี้ไม่รู้แน่ใจเหมือนใครบางคนมีความเป็นผู้นำและความคิดก้าวหน้าคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าให้การยอมรับสื่อสารผ่านทวิตเตอร์ที่รับการยอมรับจากคนรุ่นใหม่เยอะมาก
อ่าต่อมาคือมีการจำแนกทางการเมืองกับสถาบันชัดเจน
ออกจากกัน
นี่คือออกไปทางจุดเด่น
และที่สำคัญถ้าเลือกเศรษฐากับเลือกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเลือกเศรษฐาเนี่ยมีโอกาสจะตั้งรัฐบาลได้สูง
จุดอ่อนของเศรษฐาล่ะ
แน่นอนครับไม่มีไม่มีฐานคะแนนสสในมือเพราะไม่ได้คลุกอยู่กับเพื่อไทยตั้งแต่ต้น
คืออะไร อ่า
นะไม่มีประสบการณ์การบริหารประเทศด้านการเมืองอันนี้จริงทั้งอุ๊งอิ๊งทั้งเศรษฐา พอๆเหมือนกันคือทุกคนยังเข้าเวทีครั้งแรก
ครับ อืม
ขาดฐานเสียงระดับล่างไหม แต่ว่าแนวนโยบายอ่ะแก้ปัญหาระดับล่าง
เออ ใช่
อ่า
การพลิกเกม ดึงคนนอกเข้ามาร่วมชายคาพรรคเพื่อไทย ถ้าแลนสไลด์แล้วสามารถที่จะฝ่าด่านโหวตของสภาและวุฒิสภาได้หรือไม่และถ้าเป็นเศรษฐา บริบทของอุ๊งอิ๊งจะเป็นเช่นไรนี่คือเรื่องราวนายกเพื่อไทยครับ